สาธิตวิธีการใช้งาน EVERSE 8 ร่วมกับ Subwoofer อุปกรณ์ที่ต้องมี 1. EVERSE 8 2. Subwoofer ในที่นี้เราจะใช้เป็นรุ่น EVIVA 18 SP และสุดท้ายสาย XLR 1 เส้นครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำสาย XLR เสียบไปที่ช่อง Mix Out ของ EVERSE 8 จากนั้นนำสาย XLR เสียบไปที่ช่อง Input 1 ของ Sub EVIVA 18 SP ขั้นตอนที่ 2 เปิดลำโพงเพื่อตั้งค่า Crossover แนะนำให้เปิดที่ EVERSE 8 ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดที่ Subwoofer เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับ Subwoofer ได้ครับ มาดูที่ EVERSE 8 กันก่อน เข้าไปที่เมนูโดยการกดที่ Big Knob หลังจากนั้นเลือกไปที่ Sub สำหรับ EVERSE 8 สามารถตัด Crossover ได้ที่ 100 Hz 120 Hz และ 150 Hz และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้งานร่วมกับ Subwoofer นะครับ รุ่น ELX 212 SP ELX 218 SP EKX 15 SP และ EKX 18 SP ก็สามารถเลือกตามรุ่นที่ต้องการใช้งานได้เลยครับ ในกรณีที่ใช้ร่วมกับ Sub EVIVA 18 SP ก็ให้เลือกตัดที่ 100 Hz หรือ 150 Hz ผมจะเลือกตัดที่ 100 Hz นะครับ จากนั้นมาต่อกันที่ Sub EVIVA 18 SP ในส่วนของ Low Pass กันนะครับ ก็จะเลือกตัดที่ 100 Hz เช่นเดียวกัน แต่สำหรับใครที่ต้องการจะตัด crossover ที่ 150 Hz นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยการเลือกจุดตัดให้ตรงกันที่ 150 Hz บนลำโพงทั้ง 2 ใบครับ ในส่วนของการปรับเสียง Master Volume นะครับ เริ่มต้นเนี่ยแนะนำให้ปรับไว้ที่ 0 dB ทั้ง 2 ใบเลยนะครับ แต่หลังจากเปิดเพลงไปแล้วหากเพื่อนๆต้องการเพิ่มหรือลดเสียงของ sub ก็สามารถปรับเพิ่มลดได้ที่ Master Volume ของตัว Subwoofer ได้เลยตามความเหมาะสมครับ
Check this out. Check this out. Check this out.